นิยายเรื่องชายาพกดาบเข้าห้องหอ เนื้อหาโดยสังเขป มู่ไคเวย สตรีผู้เก่งกล้าหัวหน้าสี่ปักสีแห่งหน่วยประตูหกบานมีชื่อเสียงเลื่องลือไปทั้งเมืองหลวง ไม่ว่าจะการต่อสู้หรือความสามารถในการไขคดีล้วนไม่เป็นสองรองใคร กระทั่งเป็นที่ถูกใจของไทเฮาถึงกับมีพระราชทานสมรสให้แก่หลานชายของนาง คังอ๋องฟู่จินซี ทว่าฟู่จินซีผู้นี้กลับเลื่องชื่อว่าเป็น ท่านอ๋องหม้อต้มยา ชื่อดังร่างกายกระสอบกระแสมาแต่เด็ก ท่าทางน่าสงสารที่กลัวของเขาทำให้นางใจอ่อนยวบ แม้แต่เรื่องในห้องหอทุกคนก็เหมือนจะให้นาง เป็นฝ่ายรุกเสียอย่างนั้น ในคืนวันเข้าหอเมื่อเขาจู่โจมกดร่างนางลงกับเตียง นางก็เพียงปล่อยให้เขากอดนางไว้ในอ้อมกอดอย่างว่าง่าย ทุกๆวันนางจะกินข้าวเป็นเพื่อนเขาฝึกยุทธให้เขาดูเดินหมากกับเขาด้วยใจที่สงสารเห็นใจเขา พยายามตามสืบหา ต้นสายปลายเหตุ ในวันที่แม่ของนางและพ่อแม่ของเขาต้องตาย แต่คิดไม่ถึงว่าวันหนึ่งนางจะได้พบอีกด้านที่ไม่มีใครรู้ของท่านอ๋อง ที่โรค ขนาดต่อสู้ไม่นึกเลยว่าเขาจะกล้าหลอกลวงนางเช่นนี้ หากเขาไม่อธิบายให้ชัดเจนก็อย่าหาว่านางใจร้ายกับเขาก็แล้วกัน